เริ่มต้นเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์ของ Microsoft นะครับที่จัดอยู่หลักๆเลยก็คือ Microsoft Ignite อันนี้จะจัดอยู่ที่อเมริกานะครับ ก็จัดใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่มากประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี session อยู่ข้างในประมาณพันกว่า session ซึ่งพันกว่า session เราเข้าไม่ได้ครบอยู่แล้วนะก็ไปเลือกเอานะครับ คราวนี้ Ignite เนี่ยมันจัดที่อเมริกาที่เดียวเลยนะก็สลับเมืองไปเรื่อยๆ เขาก็จะมี Ignite Tour นะครับ ซึ่ง Ignite Tour เนี่ยก็จะเวียนไปทั่วโลกเลยนะครับ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็โฆษณาของ Microsoft เองด้วยครับ แต่จริงๆแล้วนอกจาก Ignite Tour แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นทัวร์ตัวอื่น ซึ่งผมก็ไม่เคยจอยนะครับ โอเค อันนี้เมื่อสักครู่เขาเรียกว่า fragment flagship event นะครับของ Microsoft อันนี้จะเป็น Ignite Tour นะครับ Ignite Tour ก็คือจะจัดไปตามเมืองต่างๆ ผมมีลิงก์ให้นะครับ ก็ลองดูลองเข้าไปดูก็ได้ เผื่อสนใจจะเข้าไปจอยสักที่หนึ่ง ซึ่งไทเป สิงคโปร์ แล้วก็ฮ่องกงยกเลิกไปแล้วนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อันนี้ที่เรากะ book ไว้ที่สิงคโปร์ใช่ไหมล่าสุด
ใช่ อันนี้คือก็ไม่ได้ไปกันมา
ไม่ได้ไป
ครับนะพี่น้ำจำรัดเองก็จะไปกับผมนะ ก็อดไป
ที่ว่าแผนว่าจะไปเที่ยวกันครับก็เลยไม่ไปกันครับผม
อันนี้ตอนที่มันยังไม่ยกเลิกนะครับ อันนี้จริงๆยกเลิกไปแล้วนะ ตอนที่มันยังไม่ยกเลิกเนี่ย ก็คือเขาก็ส่งตัว session มาให้ผมเลือกว่าจะลง session อะไรบ้างนะครับ ซึ่งที่เกี่ยวกับ Security ก็มีประมาณ เก้า session นะครับ จาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง session นะ หลังจากที่เราเลือกแล้ว มันก็จะมีมาลงเวลาตารางเวลาว่า เฮ้ย เราเข้า session ไหนเวลากี่โมงบ้างนะครับ เราก็ไอตัวโปรแกรมนี้มันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะบอกเลยว่าเรามีเวลาว่าง อย่างช่วงเช้า อันนี้ผมจะมีเวลาว่างอยู่ สามสิบ นาที ก็ให้ไปเลือก session ที่มันลงเวลากับตอนนี้มา ซึ่งผมไม่เลือก เพราะมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ทั้งหมดนี้คือมันยกเลิกนะ ผมไม่ได้เข้าเลยสัก session ปรากฏว่ามันก็จะมีตัวเมนูด้านบนนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านใดได้เข้าไปคลิกดูนะ มันจะขึ้นหน้านี้ไหม
อืมทางฝั่งเราอีก
อ้าว
move move จอไปที่เขา
อ่ามันเป็นไง
นี่ไง
โอเคครับ
โอเคครับ
อันนี้ผมลองคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านข้างนะครับ มันยกเลิกไปแล้ว มันขึ้นมายกเลิก แต่มันก็จะมี on demand session มาให้นะครับ ซึ่ง on demand session เนี่ย ก็คือจะเป็น session ที่เขาบันทึกไว้ตั้งแต่ตอนปีที่แล้ว เมื่อประมาณเดือน November นะครับ ที่อเมริกาที่เขาจัด Ignite ที่อเมริกานะครับ ก็จะมีประมาณร้อยกว่า session เหมือนกันนะ เราสามารถไปดาวน์โหลดมาดูได้นะครับ หรือจะดูออนไลน์ก็ได้ แล้วก็มี Material ด้วยนะครับ
กำที่บอกไว้
ปิดเลย โอเคครับ โอเค คราวนี้อันนี้จะเป็นลักษณะของ on demand นะครับ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปก็สามารถดู session ที่เขา record ไว้ได้นะครับ ซึ่ง session ที่ผมตั้งใจเลยตั้งแต่ก่อนไปนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของ session Top สิบ Best Security Practice for Azure Today นะครับ ก็คือตั้งใจจะไปดูเลยว่าเฮ้ยเขามี practice อะไรบ้างที่มันทำให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ในลิงก์ที่อยู่ในสไลด์สามารถไปกดได้นะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Top สิบ Best Security Practice for Azure Today นะครับ ก็จริงๆไม่อยากจะไปเล่าเรื่องที่ผมไปดูมาเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูของจริงนะครับ ก็ดูแห้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกท่านก็สามารถไปดาวน์โหลดเองได้ หรือก็ไปดูเข้าลิงก์ไปดูเองได้นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาจะกล่าวถึงเรื่องของ อ่า attacker มีต้นทุนในการโจมตีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้นทุนในการโจมตีเนี่ย spear phishing ร้อยเหรียญสามารถโจมตีเราได้แล้วนะครับ แต่ถ้าแพงหน่อยก็จะเป็นเรื่องของ zero day ซึ่ง zero day เนี่ยมันก็คือเป็นช่องทางในการโจมตีซึ่งซึ่งมันยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ ก็จะแพงนิดหนึ่ง แล้วก็จะกล่าวถึงวิธีทำเอ่อ Azure ของเราให้ปลอดภัยนะครับ ซึ่งเขาก็จะพูดถึงเรื่องของ Secure Score ซึ่งจะเป็นสกอร์เมื่อสักครู่นี้ก็พี่
อ่า session เมื่อกี้ครับ
เมื่อสักพี่เขาก็พูดถึงในส่วนของ
คุณตีครับ
สามหกห้า แล้วก็ใน
ใช่
Azure เองก็จะมีเรื่องของ Security Center นะครับ ก็สามารถดู Secure Score ตรงนี้ได้ ซึ่งสกอร์ที่ดีที่สุดแน่นอนคือร้อยแต่ว่าเราก็อาจจะได้ไม่ถึง ที่ได้ไม่ถึงเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ เอ่อ functionality แล้วก็เอ่อ อะไรฮะ
อ่า
easy to use นะ เรื่องที่ว่า friendly ยู ไอ เอ่อ friendly กับ user ซึ่งจะทำให้ security อาจจะ drop ลงมาบ้าง เพื่อให้เขาใช้งานได้เต็มที่
เป็นการ balance ระหว่างการใช้งานกับความปลอดภัยครับ
ครับแล้วก็ตัวที่สองที่เป็น practice ที่เขาพูดถึงก็จะพูดถึงเรื่องของ passwordless นะหรือ ในส่วนของ เอ็ม เอฟ เอ นะก็ในส่วนของ two factor authent three factor authent นะแต่ passwordless นี่รู้สึกเขาจะเน้นให้ใช้มากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยมาก นะตัวอื่นนี่ผมไม่พูดถึงนะครับ จะไป ได้จบเร็วๆนะ โอเค จริงๆ มันจะมีในเรื่องของการ implement ตัวอื่นด้วย แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย ก็ต้องมาดูว่า business ของเรา แล้วก็การ implement ของเราเนี่ย มันสอดคล้องกับ ตัวไหนบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องทุกตัวนะครับ อย่างเช่นบางถ้าเราไม่มีเว็บเลย ก็อาจจะไม่ต้องใช้ Web Application Firewall แต่ DDoS นี่เขาสนับสนุนนะเพราะว่ารู้สึกมันจะเป็นส่วนที่ ของแถมมาอยู่แล้วด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ของแถมตัวนั้นให้มันคุ้มยังไงบ้าง มันมากับ load balance มั้งครับ อ่า อันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ Resource อื่นๆนะครับ ก็ที่เรานิยมกันจะเป็น Azure Fundamental นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ Azure Security Fundamental อันนี้จะนำทุ่มๆนิดนึงมันเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวที่น่าสนใจเลยก็คือถ้าเราเข้ามาเนี่ย มันจะมี ตัวหนึ่งตัวนึง โอเค ผมเอาตัวนี้เข้ามา โอเค ถ้าเขาเข้าลิงก์มานะครับ จะมีหน้านี้ขึ้นมา ซึ่งหน้านี้ ข้อมูลเยอะมาก เยอะเยอะเยอะจริงๆ อันนี้ที่เห็นนี่หนึ่งหนึ่งเรื่องนี่หนึ่งหัวข้อใหญ่ๆเลย มันเยอะจริงๆ แต่ตัวที่ผมชอบดูมันก็คือตัว Resource ตัวนี้ ตัว Resource ตัวนี้มันจะบอกเลยว่า เขามีเทคโนโลยีอะไร provide ให้เราบ้าง ซึ่งเราสามารถเอามา integrate กับหน่วยงานของเราได้บ้างนะครับ อย่างเช่น General Security ก็คือเรื่องทั่วๆไปนะครับจะมี Security Center นะครับ ที่เป็นตัวชูโรงอยู่ ถ้าเราใช้ในเรื่องของ storage เราก็อาจจะมาดู Product เกี่ยวกับเรื่องของ storage service ต่างๆ encryption ต่างๆ นะครับ Database มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น tool service ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง Microsoft ขาย นะแต่ว่าบางอันก็ถ้าสมมุติว่าองค์กรเราใหญ่มาก แล้วก็มี Data ซึ่งมีข้อมูลราคาแพง ไอ้ของที่ขายมันก็จะถูกได้ โอเค อันนี้ผมโชว์แค่ตัวอย่างพอนะครับ เอาเมาส์กลับมา ครับ เอากลับมาหน้านี้เลย
อีกเพจ
อ๋อ
อ่ะนี่นะ
โอเค ครับ อันนี้ก็จะมีตัวที่เด่นมากอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Microsoft Cloud App Security ล่างสุดนะครับ ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ ไอตัว Microsoft Cloud App Security จริงๆแล้วมันคือ ซี เอ เอส บี ซี เอ เอส บี SOC บน Cloud แต่ว่ามันค่อนข้างจะวิเศษมาก แล้ว Gartner ชื่นชมมาก ยกย่องให้มันเป็นตัวป้องกันเรื่องของระบบ Security ที่ดีที่สุดบน Cloud ประจำไตรมาสที่ไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะครับ อ่าครับ ต่อไป อันนั้นมันเป็นเรื่องของอ่า Security ที่มีบน Microsoft Doc นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Cloud Workshop นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งซึ่งผมเองผมก็สนใจแต่ว่ายังไปได้ไม่ไกลมากนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อ Security Baseline บน Azure นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมันเป็น GitHub นะครับ แต่ว่าใน GitHub เองมันก็จะมีลิงก์ซึ่งเราจะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็มีguideline อยู่ด้วย ตัวสุดท้ายแล้วอ่าอันนี้จะเป็น learning doc นะครับอ่าโอเค ก็จะมีในส่วนของ security เยอะแยะพอสมควร แต่ก็อย่างที่บอกครับ คืออ่านหมดทั้งหมดเลยก็ใช้เวลาประมาณเป็นชาติ ผมก็สุ่มเลือกเฉพาะบางอันเหมือนกันนะหลักๆผมก็ไปดูว่าเฮ้ยของผมกำลังทำแลบเกี่ยวเรื่องอะไรอยู่กำลังทำระบบเกี่ยวเรื่องอะไรอยู่ หลังจากนั้นมาก็มาหาเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ซึ่งมันเยอะมาก ผมเองผมก็ได้ได้ใบในนี้มาประมาณเกือบสิบใบแล้วสิบใบนี้คืออ่านจริงด้วยนะ ไม่ได้เปิดเล่นๆ แต่ก็มันอยู่บนออนไลน์ครับ เอาลงมาไม่ได้ ไม่รู้จะโชว์ใครด้วย
อันนี้เป็น self learning เฉยๆครับ
เป็น self learning ใช่ครับ แต่ว่ามันมี lab มี lab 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 นี่ lab ของจริงเลย แต่ว่ามันบางอันมันก็ให้ทำแบบเสียตังค์นะครับ
เป็น อ่าฮะ
ใช้ Azure จริงเสียตังค์แต่บางอันก็มี Sandbox ให้ Sandbox นี่ก็คือใช้ของฟรีนะ
คล้ายๆที่ session อื่นเขาเขามีโชว์ตัว self learning เหมือนกัน
ครับ โอเค จบอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่ารู้สึกจะอยู่กันมาทั้งวันแล้ว โอเค อ่ะ อันนี้มันมี YouTube อยู่ข้างล่างนะครับ ก็ถ้าเปิดเข้าไป อ่า มันจะมีเครื่องมือที่ดีที่สุด นี่มันเป็นอะไรเนี่ยโฆษณาอันนี้ที่ไหนเหรอก็จะคือจะเป็น ไอ เอ Conference ครับ ก็จะมีเอ่อ Vice ซี อี โอ ของ Microsoft ไปพูดผู้หญิงนะครับ หัวข้อหลักๆเลยก็คือเขาจะบอกว่า people เนี่ยแหละครับ ที่เป็น best security defense โอเค ผมเอาที่พอเนาะโอเค เอาแค่นี้พอดีกว่า ผู้พูดเนี่ยก็คือเป็นเป็นบอกไว้ไม่เอ่ย ผมจำได้ว่าบอก
เจน เจนแอนเดอร์สันครับ
อ่ะครับผม ครับ ก็คนพูดก็เป็น Corporate Vice President ของ Microsoft เอ่อเกี่ยวกับเรื่อง Security Group นะครับ ก็ยังบอกว่าคนเนี่ยครับดีที่สุดในการป้องกันการโจมตีทั้งหมด ก็โอเค ผมขอบคุณเพียงเท่านี้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเอ่อ
เฮ้ย ขอโทษครับ ลืมไปผมได้เสื้อมาฟรีจากเดล
อ๋อ
อยู่หกตัว
ถามตอบแจกได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจบ session นี้ก็จะมี เอ ไอ ต่อถ้าสนใจนะคะเหลือ session หนึ่งจากสมาคม
ครับ
เอ ไอ
โอเค เดี๋ยวผมมีคำถามสั้นๆ สักสองสามคำถาม แล้วก็รบกวนถามผมเข้ามากันละกันสักสองสามคำถาม ผมได้แจกครบหกตัว มีเยอะมาก อ่าผมเอาเรื่องแรกก่อนเลยดีไหม
เอาเลยพี่ ได้เลย
อ่าผมถามนิดนึงเอ่อในที่นี้มีใครไม่รู้จัก Shadow ไอ ที บ้างครับ ไม่รู้จัก อุ๊ยทำไมเยอะจัง อ่าครับผม Shadow Data อ่าครับ คืออันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมอ่านมานะครับ ก็มันจะเป็นเรื่องขององค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งเขามีคนที่สามารถ implement cloud ได้เยอะมาก ก็คือ implement ตัว อี ซี ตัว computing unit ต่างๆเนี่ยได้เยอะมาก ก็ต่างคนต่าง implement ขึ้นไปเอง ทดสอบระบบเอง บางคนก็ implement ขึ้นไปใช้ในนามขององค์กรเลย โดยที่แอดมินไม่รู้ เพราะว่าแอดมิน ก็เป็นแอดมินนะนั่งอยู่กับที่ ก็คนที่ implement เขานั่งอีกที่หนึ่งเขาก็ implement ของเขาขึ้นไปเอง อันนี้เราเรียกว่า Shadow ไอ ที มันเป็นลักษณะของจุด leak จาก organize เราไปได้นะครับแล้วก็บางทีเองเขาเขาก็เชื่อมต่อเข้ามากับระบบหลักขององค์กรด้วย ซึ่ง เราจะมี Product อยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Cloud Discovery Azure Cloud Discovery พวกนี้สามารถไปเช็คข้อมูลต่างๆมาได้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คนในองค์กร implement ออกไปเนี่ยมันมาเข้าอยู่ในระบบ security ของ องค์กรหรือเปล่า
ตัวนี้เป็นเป็นอยู่ในสวีทของอ่า CASB อะฮะที่ที่พี่เขาโชว์เมื่อกี้ครับ
อ่ะครับผม ก็ตัว
เป็น
CASB ตัวของ Microsoft Cloud App Security ก็สามารถ จัดการปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Shadow ไอ ที Shadow Data นะครับได้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ผมเองผมก็ไม่เคยใช้ครับมันแพง อ่ามันจะมีตัวที่เป็น SOC อยู่บน Azure
อ๋อครับ
นะ
Azure Sentinel ใช่ไหมฮะ
โอ้โหพี่บอกหมดเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถามราคาเลยดีกว่าไหม
ไม่รู้
มาผมกำลังจะตั้งคำถามอยู่
เอาเหรอโตไม่ไม่ได้เตรียมมานะ
เฉลยหมดแล้ว
อ๋อ
ผมเองผมก็พูดไปเฉลยไป
อ๋อแล้วถ้าเป็น SOC เจ้าอื่นที่ที่เราที่พี่ป๊อปเคย
อ่าครับ
research มา
อ่า
เอ่อเป็นแบบ
จริงๆมันเป็น SIEM ซะมากกว่า
เป็น open อ๋อ อันนี้คือทางพี่ป๊อปเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องของ อ่าพวก ไซเบอร์ที่เป็นฝั่ง Open Source อะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าอ่าเอาเอาคำถามนึกไม่ออกเลย
อ๋อ เอาเลยที่ต่อ
อ่า เอาอะไรเงี้ยเอาเอาเอาอะไรดี
ก็เกี่ยวกับงานนี้ก็ได้ อีเวนต์นี้ มี
อ้าวเอางี้ดีกว่าอีเวนต์เอ่อ Ignite Tour ที่จะจัดขึ้นครั้งถัดไปที่เร็วที่สุดนะครับจัดที่เมืองอะไรทราบไหมครับ ไต้หวันปิดไปแล้วยกเลิกแล้ว ไต้หวันจริงๆก่อนสิงคโปร์เนี่ยนะ อ่าอันนี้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 อาจจะต้องเปิดเน็ต
ครับ
ผมเองผมก็เปิดสดครับ
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมเหรอครับยุโรป นั่นแต่สิผมก็จำได้อยู่ว่าน่าจะเป็นโคเปนเฮเกนอัมสเตอร์ดัมอ่าโคเปนเฮเกนผ่านไปแล้ว
อ่ะเนี่ย ใช่ใช่
อ่าครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ใช่ครับ ผ่านไปเมื่อวานนี้
เอาหวาน
ถ้าอัมสเตอร์ดัมคือสิบเอ็ด สิบสองมีนา ครับอ่า รู้สึกซูริกจะก่อน นะครับ ซูริกก่อนอัมสเตอร์ดัม เดี๋ยวผมเฉลยไปในในตัวใช่ไหม โอเคครับ เอาพี่ท่านใดตอบอัมสเตอร์ดัมมาเมื่อสักครู่ โอเคฮะ มันจะตัวเล็กนิดนึงฮะผมเห็นแล้วก็เล็กๆ น่าจะเป็นไซส์ผู้หญิงด้วย เพราะฉะนั้นรบกวนผู้หญิงตอบคำถามถัดไปนะครับ
เบอร์ M ค่ะเบอร์ M เบอร์ M หมดเลย
อ่าคำถามถัดไป
สี่ห้าตัวค่ะพี่
โอ้ตัว
อ่า จะถามคีว้าวคีว้าวไม่เอาดีกว่าถามยาก
เอา เอาง่ายๆเลย
เอา
เอาตะกี้ก็ได้
เอ่อ เอาเรื่อง session session ที่ เราสามารถดูได้ on demand ได้นะครับไม่ใช่เว็บหน้านี้นะ session ที่เราสามารถดู on demand ได้ก็คือไม่ต้องไปงาน แต่สามารถดูได้ผ่านในผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เขามี record ไว้ มีทั้งหมดกี่ session ครับ เอ่อ จริง ๆ แล้วมันใกล้เคียงนะเดาก็ได้ครับ มันใกล้เคียงกับสองสิงคโปร์ที่ผมบอกไป ใช่ครับร้อยกว่าครับ <laughs> เอาผมใบ้ว่าเกินร้อยห้าสิบครับ เอ่ออ่า
ร้อยหกเอ็ดครับ
โอ้ว้าว เยี่ยมครับ
ร้อยหก
<laughs> อ่ามีทั้งหมด ร้อยหกสิบเอ็ด session ครับ สามารถโหลด มาดูได้แล้วก็มี material ด้วย นะครับ อ่า เสื้อมันเยอะ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่นี้โอ้ใน YouTube อะครับ เมื่อสักครู่ใน YouTube เอ่อคนที่พูดชื่ออะไรฮะ อ๋อโยไม่ยกมือเลยแล้วผมจะแจกถูกไหมเนี่ย โอเคครับผมขออนุญาตเอาหนึ่งสองสามผมขอแจกมีกี่ตัวนะสี่ตัว ขอสี่คนแรกที่ยกมือครับ มาใครจะตอบบ้างครับสี่คนครับ ยกพร้อมกันก็ได้ครับหนึ่งสองสาม ไม่ยกเลย อันนี้พยายามจะแจกแล้วเนี่ย มันคำถามมันง่ายไปมั้งครับ เอาใหม่ เขาตำแหน่งอะไรที่ Microsoft หนึ่งสองครับ
อ๋อ
อ่าโอเค
ครบแล้ว
หนึ่งสองสาม
อีกอีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งสักคนหนึ่งออกเสียงหน่อย ใช่ครับ เป็น Vice President Security Defense Solution นะอีกตัวหนึ่งอ่าเอาถามเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังดังทุกคนน่าจะรู้จักหมดโควิด สิบเก้า เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
อืม
ยี่สิบ เออจริงๆแล้วไวรัสตัวนี้มันถูกประกาศว่าเป็น New Corona Virus เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่หลังจากนั้นมาเราก็เรียกมันว่า New Corona Virus มาตลอด ชื่อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่งเกิดครับ เกิดเดือนนี้ด้วย <laughs> เกิดเดือนนี้ด้วยครับ วันที่เท่าไหร่พอทราบไหมครับ ความรู้รอบโต๊ะ
มี
อ่าเดาก็ได้ครับ มันมีอยู่ ยี่สิบเก้า วันครับเดือนนี้
สิบสี่ตั้งแต่
สิบสี่ ก่อนวันที่ สิบสี่ครับ
ก่อนที่สี่ลงไปครับโอเค
ก่อนวันที่ สิบสี่
สิบสอง
ว้าว พี่ท่านนี้ตอบถูกครับ เดาแค่สองครั้งเอง ขอบคุณมากครับขอบคุณแป้งด้วย
อ่า ขอบคุณมากครับทุกท่านครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผม